ทำนายฝันปกสลาก ครั้งก่อนเจ็ดห้าได้มา ฝันแม่นเตรียมตัวรับทรัพย์ สวัสดีครับสมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิป รบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของปกสลาก มาวิเคราะห์นะครับความฝันอีกเช่นเคยนะฮะท่านผู้ชมฮะ เอาละครับในเรื่องของปกสลากนะครับก็มีนะครับโชคลาภซ่อนอยู่นะครับท่านใดจับฝันเห็นอย่างไรนะครับ ก็นะครับมีโชคมีลาภรับทรัพย์กันไปดังเช่นนะครับงวดที่ผ่านมานะฮะที่มี ภูเขานะครับแล้วก็แพนะฮะ ที่หนูนะครับได้ทำคลิปวิดีโอออกไปนะครับที่เกี่ยวกับการนะครับอา ทำนายฝันเกี่ยวกับการฝันเห็นภูเขานะฮะก็จะมีในส่วนตัวเลขนะครับไปวิ่งเข้านะฮะในรางวัลที่หนึ่งนะฮะท่านผู้ชม อยู่สองตัวด้วยกันนะฮะท่านผู้ชม ถ้าจับดีๆหยิบลอตเตอรี่ดีๆดวงมีนะฮะก็ถือว่าได้รับโชคอีกเช่นเคยนะฮะท่านผู้ชม เอาละฮะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันเลยนะครับ ในนะครับอ่างวดก่อนนะฮะคำว่าภูเขานะฮะ เลขเด่นนำโชคนะฮะข้างหน้านะครับถ้าตัด ตัดแล้วจับสลับนะฮะท่านผู้ชม ก็ถือว่าได้เจ็ดห้านะฮะท่านผู้ชม นี่นะฮะตามนี้เลยนะครับตามภาพที่หนูทำให้ดูเลยนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูวิเคราะห์ในปกสลากนะครับในงวดวันที่สิบหกนะครับกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กันบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ จะสังเกตว่าจากภาพหน้าปกสลากนะครับก็จะเป็นรูปนะครับอ่าคุณหมออสมนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็มีหญิงหญิงสองชายสามนะครับการฝันเห็นหญิง สองชายสามนะฮะเด่นนำโชคก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า แปดฮะ เด่นรองนะฮะก็จะมีศูนย์ ห้า หก หนึ่ง เจ็ด ห้านะฮะ หากนะครับอ่า ผู้ฝันเห็นนะครับฝันเห็นชายให้บวกสามฝันเห็นหญิงให้ลบสามนะฮะท่านผู้ชม ตัวนี้ก็จบลงไปนะครับสำหรับการฝันเห็นหญิงชายนะครับมาการฝันเห็นคุณหมอกันบ้างนะฮะ คุณหมอนะฮะเด่นนำโชคก็คือหก เจ็ด เก้านะครับโอ้โห เจ็ด เก้านี้ไม่แน่อาจจะมาอีกนะครับเพราะว่าตัวเลขมักจะออกซ้ำๆนะฮะท่านผู้ชม เด่นรองนะครับก็จะมีสาม เจ็ด สี่ แปด แปด เก้า ศูนย์ สอง เก้า เจ็ดนะครับสาม สอง สี่นะฮะ มาดูในส่วนของการฝันเห็นอสมกันบ้างนะฮะ การฝันเห็นอสมโดดๆเลยนะครับเด่นนำโชคก็คือห้านะฮะเด่นรองนะครับก็มีหนึ่ง สาม สี่ สาม หก หก เจ็ด สี่ ศูนย์ห้าเจ็ดสองศูนย์ห้า นะครับ เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชค